เข้าไปรูปหลัง ครบ3 ครั้งเจ้าไทยก็กระโดดจับมาได้สมความปรารถนา ป้ายที่คอม้าเขียนไว้ชัดใครจับม้าแก้วอุปการได้ จะได้แต่งงานและได้ครองเมืองกึ่งครึ่งพระนคร แต่อนิจจาน่าสงสาร ป้ายบนคอม้านั้นไม่มีความหมายสำหรับเจ้าไทยเลยเพราะไม่ได้เรียนหนังสือ
เจ้าม้าทอง ดีมาก
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าไทยหลังจากจับม้าได้ ชีวิตของเจ้าไทยอยู่กับตาโทนยายทอง คิดอยู่เสมอว่าความกตัญญูต่อพ่อและแม่นั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตนเองเจริญได้ ทำความดีทุกสิ่งทุกอย่างทำความสะอาดทำกับข้าวเข้าครัวทุกสิ่งทุกอย่างดูแลตาโทนยายทองมาตั้งแต่จำความได้ แล้วชีวิตเจ้าไทยจะได้พบความสุข หรือไม่ ชมการแสดงกันต่อนะพระคุณแม่ จบจากการแสดงคืนนี้นะฮะวันพรุ่งนี้เราอยู่กันที่ ตำบลไม้ดัดนะฮะใกล้กับวัดจุกคลี อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะวันพรุ่งนี้ ในระหว่างที่เจ้าไทยอยู่บนหลังม้านั้น รู้สึกเหมือนวันนี้เป็นวันแรกที่มีความสุขที่สุดในชีวิต ขี่ม้าอย่างสนุกสนานเล่นในป่าใหญ่ อย่างเพลิดเพลินผมด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเจ้าไทยกำลังจะได้กลับเข้าสู่พระราชวังไปเสวยสุข เยี่ยงราชโอรสใช่หรือไม่ ชมการแสดงกันต่อนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพผู้มีเกียรติทุกท่าน พักหนึ่งเจ้าไทยก็พาม้าแก้วอุปการกลับบ้านไปหายายทอง